สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นี้มาส่งงานกับ Toyota Vigo นะครับ ไฟหรี่ครับ เปิดไฟหรี่มามีวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ อ่า พร้อม แอล อี ดี ตัดหมอกล่างนะครับ ตาม คันนี้นะจากของเดิมนะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector นะครับ อ่า แอล อี ดี บี สิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ สูงครับ projector ของเรานะครับ เป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ วงแหวนนี่เป็น บี เอ็ม Style นะครับ ดูแสงนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จเสร็จแล้วนะครับ เส้นคัทเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ สูงครับ ไฟสูงเปิดทีนี่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ